ISUZU SIAMCITY ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรรถแต่งรถซิ่ง คลิปนี้เรามาดู Spacecab S สีขาว จะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยฝากระโปรง Monza ลาย 2 สุดเท่ ตามมาด้วยล้อ Max CE 28 และยางไคโซล้อหน้า 245/45 R18 และล้อหลัง 275/40 R18 และสุดท้ายชุดแต่ง Ultimate รอบคัน ใช้เงินออกรถเพียง 35,550 บาท พร้อมประกันชั้นหนึ่ง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ISUZU SIAMCITY ทุกสาขา